เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้กับอีเกนเจอร์ครับนี่จะมา จะมา มาเข้าไปดู พี วี พี นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันที่ เอ่อ พี วี พี ได้ทำการ ทำการอะไรวะ ทำการอะไรวะ อัป อัปเดตพ่อไม่ใช่ครับไม่ใช่อัปเดต นี่เขาเรียกว่ารีลีกนะรีลีกจบลีกเออ เราจะมารับเพชรนะแล้วไปลองไปสุ่มกาชากันนะ โอ้ยอะไรครับวะ เครื่องสั่นเป็นไร ช่างมันนับ ได้รางวัลมาห้าสิบรูปีนะโอเค รางวัลไม่น้อยว่ะ แล้วเราจะไปที่ทีมกันเลยนะฮะ เราจะจัดทีม อย่าง โหดๆนะฮะ นี่ครับตอนนี้ผมได้ ผมได้ ผมได้ ตัวต่อไปอะ ต้องเป็นตัวกากๆหน่อยนะ รัก เราอยากได้อุลตร้าแปดดาวไหม เราก็ต้องใส่ นี่สามดาวเข้าไป เป็นนี่แหละมาสเตอร์ละ แคปแล้วก็ไปที่โฮมกันเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ นี่ครับปองฝันครับให้รับไม้เต็มสองพันนะ รับเต็มแล้วใช่ไหมครับเข้าที่กาชาครับ โอเคครับเราจะเปิดกาชาหนึ่งร้อยนี่นะครับ จะเปิดสิบครั้งครับ อันที่หนึ่งโหได้เลนเลอโจอะไรอย่างเนี่ย อ่านไม่ทันช่างมันเถอะ เปิดให้ครบเอ่อ สิบทีนะครับสิบครั้ง เราจะได้รับ รับรองว่าผมคุณต้องได้ของดีๆแน่ นี่ครับเปิดไปสิบครั้งโอ้โหเป็นไงครับ ปิดท้ายด้วยหกดาวสุดยอดเลยนะครับ เป็นตัวอย่างที่กากหน่อยก็ก็ไม่มันก็ไม่กากหรอกแต่ก็แต่ว่ากากอะ แล้วก็ทันได้เปิดนี่ห้าครั้งนะครับผมโอเคครับได้ นี่มายอดโอเคได้ไหมครับ โอเคครับ เปิดให้หมดครับโอเค โอ้โหเป็นไง ปิดท้ายด้วยของดี โอ้โหบอกแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามากดตรงนี้ครับตรงไหนวะนี่ กดตรงว่าสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณนี่ ปิดไว้อย่างงี้ เออโอเคเราจะไปดูพร้อมกันนะว่าจะได้ตัวอะไร ขอร้องละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะโอ้โหฮันนี่ กูจะร้องไห้ ผมนึกว่าได้แมวกวักทองคำนะครับ <laughs> มันเหมือนนะ แย่แบะแบะแบะ แบะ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  อะไรได้เนี่ยได้อะไรมาเนี่ย ตัวอะไรเต็มวะ อะไรวะ อ๋อนี่ปะ ว่าต้นไหนเต็มวะลืม ไปรับห้ารูบี้ก่อนห้ารูบี้ ของฟรีไปรับก่อน ผมอัพตัวไหนเต็มไปวะ อืม ตัวอะไรวะ เลื่อนดูนี้ฝ่าเพื่อหาเจอ ตัวไหนวะ มันเกิดมาสะสมอะแสดงผมต้องอัพเต็มเลย ต้องเป็นมาสแม็กซ์แม็กซ์สักตัว ไหนวะ ไหนวะเนี่ย ไม่มีหมัง ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีมันโกหกเราครับช่างมันครับ คุณหลอกดาวนะครับ แล้วนะครับ ผมจะ ต้องการสุ่มอีกหน่อยนะครับผม ต้องการสุ่มอะไรล่ะไม่ต้องการแล้วรำคาญ สุ่มได้ตัวโหด แม่งเอ้ย ใส่ไงวะเนี่ยกูจัดทีมไว้ไงวะเนี่ย โอ้ยโอเคประมาณนี้ ถูกไหมบอกวะ ตรงเนี้ยถูกแล้ว อืมถูกแล้วมั้ง ทีมที่สองนะครับทีมที่สองจะเป็นทีมเล็ก เรือ นี่แมวเกี่ยวปะวะแมวแมวปะวะ รู้สึกว่าจะเป็นลิซ่ากับนี่ แค่นี้ครับเออครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อ่า คลิปนี้ครับต้องขออภัยนะครับที่ ที่อะไรวะที่ไหนๆก็มาละขอนี่ก่อน ขอคิวเลทกันยังไม่ได้คิวเลย เหลือหนึ่งดาว โอเคนะครับ จะดูว่าเราจะตีตายหรือเปล่านะครับ นี่ครับปล่อยอย่างนี้แหละครับเชื่อผม รับรองมันต้องตาย ถ้าไม่ตายก็ไม่รู้อะ ถ้าไม่ตายก็มันถ้าไม่ตายมันก็ต้องตายอะ ยังไงก็ต้องตายครับขอร้องโอเคครับโดน skill เสือขาวแล้วหนึ่งที หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เฮ้ยอ๋อโอเคแล้วมองโลก สุดยอดเดี๋ยวใช้ได้ใช้ได้ โอเคสวมโล่หน่อยเสือขาวหน่อย ทีเล็กหน่อยลิซ่าไปด้วย โอเคครับตอนนี้รู้สึกว่า จะโล่รัวหน่อย แต่ขอให้ตายได้ไหมขอตายได้ปะ ขอตายได้ปะ นะโดน skill เสือขาวสักสองทีอะตายเลยเร็ว นะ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  แม่งเอ้ย ไม่เหลือและเยื่อใยเจ็บช้ำทั้งหัวใจ ติ่งเท่า เขตด้านดีนะมาสี่ล้านนะครับ ไปที่อุปกรณ์ฝาไปหาอะไรทำนะครับโอเค เออจบคลิปเถอะสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอลาไปก่อนแต่วันนี้เจอกันใหม่ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยจ้าแล้วคัสไปแล้ว